เฮ้ยมัน
ให้แล้วนะ
ยังคนบอกขนาด
เออ
โอ้ แสบไปคนละแบบ
ปานแมว คือเสียงแมวนี่
พี่น้องเอ้ยตะกล้องนะอื้อน้ำลายเอื้อเอื้อท่านี่นะงัดใส่งัดใส่ งัดอย่างเดียว
เสียดายแต่สัญญาณบ่แห้งมาเจ๊
จะมันแสบพี่น้องเอ้ย
สาวไลกำลังอาบน้ำให้หนูน้อย
ใส่ 4G โหลดแอป 4G
ให้ตัวเล็ก สระหัวก่อน ตั้งแต่นะ คลอดมาเนี่ยครับว่าได้อาบน้ำให้อยู่
บ้านเฮาก็
เขาใส่แอป 4G มากระหลอกสัญญาณอัตโนมัติ
แม่นบ่
ก็บ่อาบให้บ้านเฮามาอาบเอง
พ่อบ่ หลายโพดบ่จังเนาะ
เออ
หลายโพดแล้ว
อันใดก็ดีก็ได้
เอาลงน้ำแล้วแหละ มือจะน่ะ น้ำยานะลงไปล้างน้ำก่อนมันหลายโพด
ก็แต่ขาวมายุ เขาแจกอยู่บ้านก็ส่งปลาเน่น
หมดแต่โพด
ทางนั้นก็กินกันเนี่ย
ระบบเป็นพวกเดียวนี่นะ
เกือบได้ตะเกิกเนาะ ตอนนี้มันก็เที่ยงนะ เที่ยงแต่เมื่อ
เที่ยงเลยใช่บ่
มันเพ่นแหละเดียวเนี่ย
เห็น
เฮ้ย
เที่ยงอะไร
พากันกินพี่ช้างก่อนจ้ะนี่
กินข้าวปุ้น ไม่ไง
เอาไม่ไง
อืม
กินน้ำจากกระปุ้นไม่ไง
บอกกินเลยลูก
ลูกศิลก็มีนะไม่ไง
เอากินเลยลูกกิน
เมาแต่หิวเมาแต่งานจะลืมหมด
อืมพากันกินช่วย
ฟานโทษไม่ไงฟานโท
กินเลยลูกกินเลย
ษ
ลาน้อยกินน้ำกันเด้อลาน้อยเอ้ยลืมเอ้ย
น้องธันวา
ป้าก็หิว
เอ็มวัดนี่
บดจับเองบ่มีนี่
แซ่บอยู่ข้าวปุ้นน่ะแซ่บอยู่
แซ่บเฮ้ย
ไปซื้ออยู่ห้านได้เออห้านนี้นะ
ห่างก็ไม่เลยละมันยอดนี่จาน
เออเออ
แต่คนละแบบได้ น้องเจ้าสิ
เบิ่งยัง
คนไหนซื้อถ้าพูดทางเขาอย่างลงไป
ถ่ายตรง
มันสรุปแล้วมันสูงมาขายสูง
อะไรว่าพวกนั้นน่ะผู้ไปสิ
ขายให้
ยุบหนายุบได้
สบายดีป่าลุง
นี่ซ่องว่าไร่นะ วะ
คือหิวนี่นะ
ถูกถ่ายเห็นทั้งนั้นเลยเด้อ
คือมันหิวนี่ไร
อย่าจี้นี่
อันนี้มันบ่หิวเฮ้ย
สบายดียามถึงเที่ยงเนาะป่าลุง
มันบ่ยาก
โอ้ย
บ่แล้วอันนี้นะ อันนี้นะมันยากแล้วคันสิกินแบบนั้นกันแบบ ย่านห้า
กลัวมันกินหลายโพด กินตลอดมันเลยบ่อยาก
อันนั้น
บักปุ้ย
11แล้วได้บ่
ไปไป อย่ามาใกล้ๆนะ
แม่ลูกมาดูดนมก่อน
เพื่อนกินข้าวก็ทอดไข่
อุ้ยสาวปุ๋ยยังเปียกอยู่นะดิ ไว้ที่เท่าไหร่
ทอดไข่
เด้อ
ก็จิถาไปซีมห้องเจ้ามื้ออื่น
ปุ้ย
แต่ก็เอามาให้ข่อยซีมเนี่ยเด้อ
กำลังอาบน้ำเนาะป่าลุง
เอาผ่ามาแล้ว ก็เบิ่งมันก็ทันเลยเว้ย อันนั้นนะ
ย่างไปไหน
เล็ก
ญี่ปุ่นจงกระเจ้ากิน กินหยังเนาะ
เล็บกับยาว
บ่ฮู้
เนาะ ตัดเล็บทิ้งเลย
เรากินประมาณจับเนี่ย
แล้วมาที่ทางลูก
ไปเลย
บ้าน
ขาดน้ำหาย
สบายตนสบายโตเลยเนาะ
เฮ้ยบัดออกไผ่แล้วก็ต้มน้ำมะขามอามไฮบัดนี้ใบมะขามอ่อนนะ
อืม
นี่ไม่ได้เหมือนขับอ่อน บ่อ่อนก็ใบแก่มันก็ได้
ได้มาล่างผัก
เออไอ้หลาดกินเลย นี่ไอ้หลาดกินจ้ะ
น้องสลาคืนยังน้องหนาเด็กจึงคืน พวกกันกินนะพี่น้องสบายดี
เพชรสบ มียังเพชรนะฮะน่ะ พอแล้ว
เคนเด็กกินยอมไรลูก
พอแล้วจะไป ไอ้ที่ไม่ไอ้หลาดกิน
บอกมาหลังกูสิโหลดเนี่ยเห็ดบ่ได้
มาให้ได้ไหม
กระดาษแห้ง
อันนี้
บักปุ้ยนอนอยู่ปลาลุง
นี่ก็ได้กันได้นี่นะ
เปียก
หนาวไปที่ห้าง
เปิดมาตลอดเลย
หนาวไปที่ห้างข้างมาผมยังพยาน เอื้อยผู้ถ่ายคลิปนะก็ยิ้มอยู่ผัดบ่ปากบ่ว้าว
ให้คอยบ่น้องเจ้าน่ะ ฮะ ให้ป้าบ่
อืม
บอตอนอยากได้นอกผู้หญิงหรือผู้ชายก่อน
นี่
ฮะ
ผู้หญิงแสดงว่าเป็นน้องกันมินนี่แล้วสาอันนี้นะ
พอดีแล้วให้คอยจ้ะ
ผู้หญิง
มินนี่เอ้ยแล้วเมื่อ
มินนี่ได้ผู้ชาย
ผู้ชาย
วันนี้น้อยนี่ว่าจะได้ผู้ชายกันมันมีอีปีนะบอกเอา
อยากได้ผู้ชาย
ได้ผู้ชาย
เด้ผู้ชายอุ้มมาเด้อ
เอาบ่ข่อยสิอุ้มให้ เอา
หนูน้อย
เหรอ
เสือ
ไปออก
หนูน้อย จะเกิด อันจะเกิดมาแต่อิดน่ะแน่น่ะแหละ คืออ่านแหละ
ไปเอาตู้ไป ไปตู้ไป
ไปเลยแหละ
ตู้ว่าบ่ไหน
โอ้ยอย่างเดียวเห็นอย่างออกไปลงที่ห้างสิ
อีกอย่าง
ให้มันไปลงคลิป
ผู้ใดไม้ไม่ใหญ่
พอใหญ่โต
อืม
ได้ลูกนะ
กัดก้น
รสชาติ
กัดก้นดู
สี่โต
คันว่าอย่างไรก็สี่โตลูกมันนั่นสามโตสี่โตวัฒนั้น อันได้วางยานี่
อันนี้มันมา
เริ่ม
บ่เนี่ย
เออ
เริ่ม
ไว้ดีป้าลุง
มาแต่สิได้ อืม
วางยานี่กระเทาอีเผือกหันกับ ตัวนี้ ตายตัวหนึ่งเท่านั้นแหละลูกสามตัว
เพื่อนมันกับบ้านเลย ตอนออกมาในการเหยียบพ้าเปิด ขอบนอนใส่กับบอนอน อย่างเงี้ยโลด
คู่มันก็มัน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยป่าลุง
ป้าเผาเฮือนอยู่นี่คมหัวมาเถอะตัวน่ะโอ้ยคนนี้มาหลอกมันกว่า
เออ
กินเองนะเจ้าเอ้ย นั่น
เรื่องด้วยจับดึงกดนุ่มกินเองอะไร
น่ะ
จับใส่ปากดึงมือดึง
ป้ากินก็นอนเซยอยู่
มึงดูนี่จับ
ของกินมาเลยเนาะป่าลุง
ไปเบิ่ง เบิ่งกับเขา
อะไร
ดาได้กับ
ย่อมากกินนะไหม
ย่อพาข่าวก็ย่อออกไม่เฮ้ยตอนนี้นะ มันเบิร์ดแล้วตึ้งเสื้อไว้ยังกรอบเฮ้อ
น้ำเบิดจอกหนึ่งคนเบิดสองถ้วย
เขา
ยิ้วแห้งอ่ะไปในห้างนะมียังเอาเบิดเลยมาเอาเบิด
บุ้งปุ้ยบุ้งปุ้ย บุญบักปุ้ยเนาะป่าลุง
มาโทษ
มาดื้อนี่เนาะ
เขาสิว่า ไอ้เฮียมาแต่ใจเนาะเฮียมาแต่ใจแหละ
เหรอ
สั่งเบิดเลย
มือมันใส่
อาบน้ำแล้ว
คือบอกคุณหน้าคุณตาและเจสอน
แกกินอยู่นี่
ซื้อเจซอนนะ
ไม่ไหวอยู่แต่
เดี๋ยวนะ
ผู้ใดกับมึงมาชมกาเบิ่งให้จบคลิปเนาะป่าลุง
ยังไม่เคยเลย
เฮ็ดหยังเหรอ
เอียง
เฮ็ดหยัง มัน
ระวัง
น้ำลูกน้ำร้านเลย
เอาเริ่มบักบุกไปเสียเสร็จแล้ว
แกงไก่นี่แหละ
บ่เลิกบุญ
แกงไก่ขวดแม่ทอด
เขาได้พอแม่พี่น้อง
ว่าผมยังตามมากินนะ
นี่ดิ
บ่แม่นบ่แม่นว่ามาผ่าก็อยู่
กำลังสมาแบบเข้ามาให้
ลาดมาได้ไหม
ทอดอะไร ทอดกรอบๆในแมงทอด
ทอดทอดเออมันสิกรอบแซ่บ
เบิ่งในนี้คือเลือดพี่น้องมันจะแสบอะไร
คนกินเขาบ่ค่อยลากินบ่แซ่บ
รอบรอบเนาะป่าลุงไอ้ยำเที่ยงหรือบ่ายนี่ ยำเที่ยงเที่ยงเนาะป่าลุง ดมบ่ได้ว่าเนาะอันนี้ก็กกดอกไม้ในเฮือนไม่ใหญ่เฮานี่เนาะป่าลุง ผลมันก็สิเหี่ยวใบมันก็หล่นเบิดเลยเนาะป่าลุง นี่ก็คอกงัวคอกควายเพิ่นหั่นแหละเนาะ พุ่นเพิ่นกวาดลงมาเนาะป้าลุง จักสิเฮ็ดหยังดอก เฮาก็บ่ฮู้ดอกเนาะ พุ่น อันนั้นก็คอกไก่ ไก่ตีเพิ่นบ่จัก เพิ่นจั่งขังไว้ เย็นเย็นเนาะป้าลุงเอ้ย อยู่พี้นะบ่เย็นเกินเนาะ พอดีพอดีนั่นแหละเนาะป้าลุงเอ้ย คันอยู่บ้านนิคมเย็นบ่ได้เว้าเลยได้นี่นะป้าลุง นี่แหละ มื้อวันจันทร์นี่เฮาก็เข้าโรงเรียนเนาะป้าลุงเอ้ย เพิ่นเปิดแล้วมื้อวันจันทร์นี่ ประกาศหว่างเช้านี่เนาะป้าลุงเอ้ย พวกบ้านเหล่า พวกคนเฮียน มศ ก็ไปคือกันเนาะ บ้านเหล่าพุ้นแหละ โอเคเนาะป้าลุงเอ้ย คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ ขอบบุญขอบคุณเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ ที่ให้กำลังแรงเชียร์แรงใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กระดิ่งเด้อป้าลุง ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้ว สบายดีจ้า